สวัสดีค่ะ หมวยเขื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ หมวยเขื่อนอยู่ที่ดอยช้างค่ะ ต้องบอกกันนะคะวันนี้นะครับ มาเที่ยวที่เมืองรองนะคะ แล้วก็มาที่เชียงราย ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก แบบว่าอาหารทุกอย่างที่แบบเป็น local ได้ลองวัตถุดิบต่างๆ และอาหารที่อร่อยมากเลยค่ะ ใครมีโอกาสนะครับแนะนำให้มาเที่ยวเลยค่ะ ดูบรรยากาศกันนะคะ เย้ แล้วตอนนี้หมวยจะไปเที่ยวฟาร์มแกะนะคะ ที่อาข่าฟาร์มวิวต่อนะคะ จะเป็นยังไงตามหนูไปเลยค่ะ
ปลาหนางมาแอล
เอ็นดู
อ๋อคือเมงที่เราไปได้
ที่จำสีดำนี่คือยังไงครับ อ๋อ
เขากำลังผลิต
เนี่ยเนี่ยหมูอ่ะ
ของที่ระลึกจากฟาร์ม
มามาอยู่ที่ไม่ล่าง
เขาไม่แจกเราไม่มีเป็นตัวอย่างเงี้ย
ฮะ
เหมือนแบบมามาฟาร์มแกะ
แต่ที่มามาเลี้ยงแกะ เขาลอยมาเลี้ยงอะไร
ฟังบรรยายตรงนี้เนอะนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะ ที่เดี๋ยวฟังบรรยายนิดนึงนะครับ
มันแบตใช่ว่าจะเอาไปที่บ้าน
เจ็ดไร่นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ แหมวธัญวดีไตรสกุลทิพย์เป็นผู้จัดการอาข่าฟาร์มวิวตอนนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทั้งแกะสายพันธุ์คอริเดล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ น้องแกะสายพันธุ์นี้นะคะ ถูกปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วจากต้นทางก็คือประเทศออสเตรเลียนะคะ หรือว่าถูกยกระดับสายพันธุ์ขึ้นมาอีกนะคะ ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ผสมมาจากสายพันธุ์ สาม สายพันธุ์เลยนะคะ ก็คือ Merino Chester นะคะ แล้วก็อะไรคะคุณอาร์ม Merino Chester แล้วก็อะไรคะ แล้วก็ลอมมี่นะคะ ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในการปรับตัวกับสภาพอากาศนะคะ น้องเนี่ยสามารถอยู่ในสภาพอากาศได้หลาย ๆ แบบเลย ถึงแม้จะร้อนแบบนี้นะคะ น้องก็อยู่ได้ มีความละเอียดของขนถึง ยี่สิบห้า ไมครอนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าหรือว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้าไปเล่นกับน้องนะคะ สามารถจับน้องนะคะ แล้วมือลองจุ่มลงไปที่ตัวน้องนะคะ มือของลูกค้าจะจมค่ะ เพราะว่าน้องขนหนามากนะคะ ขนนุ่มฟูมากจับได้นะคะ ลักษณะการจับเดี๋ยวขออนุญาตแอบบอกทริคก่อนนะคะ อย่าจับตรงแถวบั้นท้ายน้องนะ น้องจะตกกระจายนึกว่าไล่น้องนะคะ ให้จับจากแถวด้านหน้าแทนนะคะ ในนี้นะคะมีทั้งหมด สามสิบหก ตัวค่ะ ตอนนี้นะ จะเป็นเจ้าไซส์จิ๋วนะคะ ประมาณ เจ็ด ตัวนะคะ แต่ว่าอาจจะดูไม่จิ๋วอีกต่อไปแล้วนะคะ บางตัวอาจจะได้ยินน้องๆของเราเรียกชื่อ ถ้าตัวที่แสบๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีชื่อนะคะ บางตัวก็ไม่ได้มีชื่อนะคะ แต่ว่าถ้าไซส์เด็กเนี่ยจะมีชื่อทุกตัวเลย ภารกิจของหลายๆท่านถ้าอยากทราบนะคะ ในนี้มีแกะแฝดด้วยนะคะ ถ้าอยากลองหาดูนะคะ ว่าตัวไหนเป็นแฝดกันนะคะ น้องหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับเราที่อยู่กับเขาทุกวันก็จะค้นพบว่าเขาหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นเกมสนุกๆให้ลูกค้าได้ลองเล่นดู เดี๋ยวลองเดินดูค่ะว่ามีมีตัวไหนบ้างที่หน้าเหมือนกันนะคะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ หน้าตาไม่เหมือนกันค่ะ ใช่ ลักษณะนิสัยก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ทีนี้ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของเรานะคะ คือพี่สองเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือ โอโนกับวาวานะคะ เป็นสุนัขพันธุ์ต้อนแกะนะคะ สายพันธุ์ Strong Eye นะคะ ที่นำเข้าเช่นกันนะคะ ความสามารถของน้องนอกจากดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของน้องแกะของเราแล้วนะคะ น้องยังสามารถฟังได้ถึง ห้าสิบ คำศัพท์นะคะ และก็จะฟังเฉพาะผู้ที่ออกคำสั่งหรือที่เป็นผู้ดูแลน้องหรือว่าพี่เลี้ยงน้องเท่านั้นนะคะ ถ้าเป่านกหวีดพร้อมกันสองครั้ง สองคน น้องเขาก็จะฟังแต่เสียงนกหวีดของเจ้าของนะคะ ก็จะใช้ในการดูแลน้องแกะของเรานะคะ ถ้าออกนอกพื้นที่หรือเวลาที่เรา จะต้องต้อนให้กลับเข้าคอกนะคะ เอ่อเวลาถ้าเดี๋ยวอาหารของที่นี่นะคะ พื้นที่ที่เห็นทั้งหมดนี้คือการออกแบบที่ดูแลน้องแกะแล้วนะคะ ก็คือว่าหญ้าที่เห็นเตียนๆตรงนี้นะคะ เป็นหญ้านวลน้อยก็เป็นอาหารของน้องเหมือนกันนะคะเถิบไปนะคะที่ฟูฟูเป็นหญ้าลูซี่ก็เป็นอาหารของน้องเหมือนกัน อาหารหลักของน้องเป็นอาหารเม็ดนะคะ เดี๋ยวถ้าทุกท่านอยากลองให้อาหารดูมีด้านหลังนะคะ ขนมของน้องคือแครอทสีส้มนะคะ แล้วก็อาหารเสริมของน้องอีกแบบหนึ่งที่เราเลี้ยงก็คือหญ้าแพงโกล่าที่คล้ายๆฟางแห้งนะคะ ที่นี่น้องของเราก็เลยจะดูอ้วนท้วนสมบูรณ์กลมฟูอยู่ในสนามแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นนะคะ ห้ามมูลี่น้องนะคะ จริงๆน้องแค่ขนฟูเฉยๆนะคะ แกะน้องแกะที่นี่นะคะจะถูกดูแลนะคะ ลักษณะสุขภาพนะคะ มีการตรวจสุขภาพดูความปลอดภัยของน้องโดยคุณอาร์มนะคะ คุณหมออาร์มด้านข้างนี้นะคะ เป็นสัตวบาลประจำฟาร์มของเรานะคะ จริงๆแล้วมีเพียงแค่แหมวนะคะ และคุณหมออาร์มนะคะ ที่มาจากราชบุรีที่เราเชิญมาเนาะอย่างนั้นแล้วกัน ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นฟาร์มที่อยู่ในความดูแลของชาวอาข่าแสนเจริญเหมือนกันนะคะ ที่นี่เราสนับสนุนนะคะ การให้อาชีพน้องๆนะคะ ถึงแม้จะไม่ต้องมีน้องๆที่พร้อมจะทำงานกับเรา พร้อมจะมีอนาคตไปกับเราเราก็เชิญมา แล้วก็ให้สอนงานนะคะ ให้อาชีพ แล้วก็ให้โตไปกับเราเลยนะคะ ที่นี่ก็เลยอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ หมู่บ้านแสนเจริญก็คือ มองไปไกลๆจะเห็นตรงหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านนั้นค่ะ จริงๆถ้าขับขึ้นมาทางแม่สวยหลักจะผ่านหมู่บ้านแสนเจริญด้วยนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พื้นที่นี้ก็เลยอยู่ในหมู่บ้านแสนเจริญ หลายๆท่านจะ เข้าใจว่าทั้งหมดนี้เรียกว่าดอยช้างค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งเส้นเลยเนี่ยเป็นตำบลวาวีนะคะ แบ่งเป็นบ้านแสนเจริญ บ้านดอยลาน แล้วก็เป็นบ้านดอยช้าง แต่ว่าเนื่องจากบ้านดอยช้างเนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการปลูกกาแฟเนาะ ทุกคนก็เลยเข้าใจว่าทั้งหมดเป็นดอยช้าง แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแหมวก็ขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ ได้สนุกกับการลองให้อาหารน้องนะคะ
น้องขอถามหน่อย
ค่ะ
กลางคืนน้องแกะไปนอนแถวไหนคะน้องแกะ
ค่ะเรามีคอกแกะหลักอยู่ด้านหลังค่ะ
อ๋อเขาจะเดินอ้อม
ทุกเช้านะคะ เราจะปล่อยน้องแกะมาในเวลาเจ็ดโมงครึ่งที่นี่เราทุกอย่างเราขึ้นอยู่กับสุขภาพแกะและ การเป็นอยู่ของแกะเป็นหลักนะคะเจ็ดโมงครึ่งสองเหตุผลค่ะ บนหญ้านะคะ เช้ากว่านี้จะมีน้ำค้าง เช้ากว่านี้จะมีพยาธิบนยอดหญ้าค่ะ เราไม่อยากให้น้องป่วย เราก็เลยต้องปล่อยเจ็ดโมงครึ่งตอนเย็นที่เราต้องเก็บก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ เป็นเพราะว่าน้องมองไม่เห็นตอนกลางคืนค่ะ เราก็เลยต้องปล่อยน้องก่อนใช่ค่ะ ลักษณะการให้อาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอทหรืออาหารเม็ดที่อยู่ให้บริการด้านหลังนะ ถือห่างตัวนิดนึงนะคะ ลักษณะการให้นะคะ ให้จากฝ่ามือเลยนะคะ แครอทก็หยิบเป็นชิ้นได้เลยนะคะ อาหารเม็ดก็ให้ในฝ่ามือได้เลย น้องจะเหมือนคนที่ไม่น้องไม่มีฟันบนนะคะ ลักษณะการงับจะเหมือนใช้เหงือกงับค่ะ จะนิ่มๆแล้วก็จะกระจีหน่อย แต่ว่าถ้าเราให้กับกระทะน้องจะสู้แรงเราเพราะน้องค่อนข้างตัวอ้วนค่ะ เราจะเจ็บข้อมือค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็ หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนานนะคะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ก็คือด้านหลังนะคะตะกี้เห็นทุกท่านไปถ่ายรูปแล้ว เราพัฒนาต่อยอดค่ะ เราอยากให้หมู่บ้านแสนเจริญความตั้งใจของคุณกิติพงศ์ก็คือให้หมู่บ้านแสนเจริญเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ผลิตผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาขนแกะและขนแกะแห่งแรกและดีที่สุดในประเทศไทยที่ผลิตจากขนแกะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือน้องแกะที่อยู่ในฟาร์มของเรา แต่ที่นี่เราไม่ได้ไถทั้งตัวเพื่อนำไปทำผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะใช้วิธีอาบน้ำน้องทุกวันเว้นวันค่ะ แล้วตัวไหนที่อาบไม่สะอาดเนี่ยเราจะมีการสางขน ขนนี้แหละค่ะที่เรานำไปพัฒนาต่อยอดทำความสะอาด แล้วก็นำไปทำเป็นตุ๊กตาและผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่นี่เราเลี้ยงน้องจนหมดอายุขัยไปเลยนะคะ เราไม่ได้ขายน้องหรือว่าเลี้ยงน้องเป็นสำหรับตัวหนังหรือว่าเนื้อเนาะ ที่นี่ถ้ามีคนมาถามขอซื้อเราเพราะว่าน้องแกะเราอ้วนฟูมากนะคะ เราก็ต้องขออนุญาตไม่ขายนะคะ เพราะว่าน้องเขานับเป็นคนในครอบครัวของเราเลย เราโตมากับเขาเราเล่นกับเขาทุกวัน เราก็เลยรักเขามากนะคะโอเค ทีนี้อย่าลืมนะคะ เวลาให้ให้ในฝ่ามือนะคะ ถ้าสมมติว่าได้ให้อาหารเนาะ แล้วก็ด้านหลังนี้แม่แม่แม่ที่มาจากหมู่บ้านแสนเจริญค่ะ ก็จะมีการสาธิตทำตุ๊กตาขนแกะให้เราดูนะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากลองไปปักเล่นก็ได้นะคะ จะเป็นวิธีการเดียวกันกับลักษณะการใช้เข็มเฟลที่ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะชอบเลี้ยงแมวอะค่ะ แล้วก็แปรงขนน้องแมวออกมา แล้วก็เอาเข็มเนี้ยค่ะไปปักลักษณะเดียวกันเลย ลองได้นะคะ หรือซื้อไปลองก็ได้ค่ะเขียวหมดทุกอย่างเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวไหนเป็นฝาแฝด
กินเยอะแล้วตะกร้านึงแล้วแต่ไม่ให้ยอมให้ถ่ายรูปนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
แม่มาทางนี้ลูก พี่ไพ
จะจบด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ว่ะ
อ่ะมิ้นมิ้นน้อย
มากเลยนะ
หนึ่งสองป้าย
ใจเย็นค่ะ ลูกใจเย็นนะคะ หนูหนูมาเนี่ยอันนี้มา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 
อิ่มแล้วมั้งเธอน่ะกินเยอะมาก
มันได้กินรีบเลยอ่ะ
สิวมันรีบค่ะ สิวมันรีบใช่ไหมสิวมันรีบ
ตอนนี้ก็อยู่ที่อาข่าฟาร์มวิวกับเขื่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องแกะกันไปเร็ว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  สามตัว อ่ะแครอทพี่เนสมาถ่ายด้วยกันไหมพี่แอนถ่ายพี่เนสมาเร็ว
มาค่ะหนึ่งสองสาม ยืนให้บ้างก็ได้ค่ะน่ารัก ในกระโปรงไม่มีอะไร
ตัวนั้นสตาร์ทมอไซค์
เตะเบาๆได้แต่อย่าเตะแรง
แค่สนใจออก
เราก็มีนะเธอ
เธอ
เรียกกันโอ้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
ทำให้เด็กทะเลาะกันเนี่ยไม่ดีเลยนะเนี่ย ไม่ได้เลยเห็นไหมทำให้ทะเลาะกันเลย
เอาแกนหน้าหน่อยลูก
อ่าเอาคนแหงนก็พอเออ
เอวเริ่มไม่ได้ออก